ลูกยิงของโซโบเนี่ยมันแบบโอ้โห
อืม
ผมว่า มันมันก็คงจะถูกพูดถึงไปอีกอีกหลายๆวีคเลยแหละกับกับลูกยิงลูกนี้นะฟรีคิกลูกนี้
อืม คือฟรีคิกเนี่ย มันมีปั่น side
อืม
ใช่ไหม ข้างเท้าด้านใน side โป้งเนี่ยอ่า
อ่าโอเค
หลังเท้าเนี่ยมีแต่ว่า เขาไม่ค่อยยิงกันเพราะมันติดกำแพง ทีเนี้ยของโซโบสไลเนี่ยมันไกล
อืม
ลูกลูกลูกที่ยิงฟรีคิกเนี่ย อย่างที่บอกเนี่ยส่วนใหญ่มันจะปั่น side กัน ใกล้ไกลเลี้ยวแค่ไหนแล้วแต่ แต่ลักษณะแบบนี้เราก็เห็น คือมันจะต้องเป็นคนที่มีกำลังขาที่ดียิงยิงประตูที่มีกำลังขาที่ดีเนี่ย
อืม ครับ
ลูกแบบเนี้ย ถ้าหลังเท้าเนี่ยมันจะคุมทิศทางไม่ได้
ถ้าหลังเท้าแบบเต็มๆนะเออคุณจะได้แรงอย่างเดียว
คุณจะได้แรงอย่างเดียว ถ้าเข้าโฟกัส แทบจะไม่ต้องรับเลย เพราะมันมันมาด้วยความแรงแต่ถ้าไม่โฟกัสปุ๊บนู่นอ่ะข้ามไป
อืม อืม แฉงนุ่มปังปังมาโอเค
อ่าอย่างคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยประจำ
เออ อ่าฮะ
อ่าแต่กลับมาที่โรนัลโดมันจะมีเขาเรียก knuckle ball อะไรพวกเนี้ย
เข้าข้ออ่ะกดแล้วมันแบบปัง
อ่า อ่า มันจะส่ายหรือว่ามันจะมันจะพุ่งแล้วแต่แต่มันยิงยาก
มาปื้ดแล้วก็ฮุกลงอะไรเงี้ยแล้วแต่แล้วแต่ ยิงยากอืม
ถ้ามันไม่เข้าโฟกัสก็เป็นอย่างที่เห็นแต่ของโซโบเนี่ยมันเหมือนอีแปหน่อย
อืม อืม
ข้างเท้าด้านใน แต่ไม่ได้ว่าแปรธรรมชาตินะ มันจะไม่มีมันจะไม่ได้ส่งพลัง มันคล้ายๆแบบหลังเท้าด้วย แล้วก็ข้างเท้าด้านในด้วย
ผมมันกึ่งกึ่งเออทั้งแปรทั้งหลังเท้าที่อยู่จุดเนี้ย
ให้ย้อนกลับไปดูดาวิดลุยส์มันก็เคยยิงแบบนี้
เออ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 
อ่า มีหลายคนยิงแบบนี้อ่า
ด็อกบาร์ก็ประมาณนี้นะ
ประมาณแบบนี้
ด็อกบาร์ก็ประมาณนี้นะเออ
ใช่ลูกแบบนี้มันต้องฝึก
เออ
ต้องมีกำลังขาแล้วมีมีเทคนิคการเตะด้วย
อืม
ลูกเนี้ย บางคนเห็นเฮ้ยแม่งฟลุกลูกนั้นโซโบเคยยิงแล้ว
ไกลไปเออ
ให้ทีมชาติเนี่ยแหละ
เออ
ฮังการีกับตุรกีเนี่ยแหละ เดี่ยมนี้แหละ แต่ยิงเสาขวา
จบเกมเนี่ยนักข่าวก็สัมภาษณ์อย่างนี้เลยแบบโซบอกว่าโอ้เขาเขารอเวลานี้มานานมากนะเพราะก่อนหน้านี้มีอ่าเพื่อนเขายิงอยู่แล้วก็คือเทรนต์
อืม อืม อ่า
อ่าเขามาอยู่สองปีเนี่ยก่อนหน้านี้เทรนต์มันรับเหมาหมดอยู่แล้วนะก็ไม่ได้มีโอกาสแต่พอครั้งนี้มันมีโอกาสแล้วตอนที่ยืนกันตรงก่อนที่จะเตะนะเต็มไปหมดเลยฟันได้ซาร่าคักโปอะไรเงี้ยสุดท้ายโซโบบอกว่าเขามั่นใจ
เออ อืม
เขาขอลองหน่อย
อืม
ก็อย่างที่จ่าบอกว่ามันมันผ่านการฝึกฝนมาแหละมันไม่ใช่ว่า เฮ้ยขอลองเพราะว่าอยากอยากลองอะไรเงี้ยเออมันไม่ใช่แบบนั้นไงแต่แต่รู้ว่าพูดตรงๆคือรู้ว่ากูเคยทำได้
เออ ใช่ไม่ใช่ อ่า
กูทำได้